สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ พาเด็กๆมากราบไหว้นะครับ พระพุทธรูปนะครับหยกขาว นะครับอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม
มามามา
นะครับ
แกะสลักไม้ได้แบบพ่อถ่ายก่อน
อ่ะเดี๋ยว
ไม้แกะสลักแบบ คงจะเก่าแก่มากจริงๆ
นะครับนี่คือประตู เข้าไปด้านใน
แค่ประตูก็แบบ อ่ะพี่รันเปิดเข้าไปสิ ผลักเลยลูก
อ่ะไปเลย
เย็นมาก
เข้าไปเข้าไปเลย
นี่ไง โอ้อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ
อ่ะจับไปก่อน
ดอกไม้มงคล
เดี๋ยวจะเข้าไปด้านใน
นี่ไง บูชาดอกบัวพี่รันมียี่สิบบาทไหม เอาอยู่พ่อนี้
นะครับนี่ปิดนะครับ
อยากรู้
นี่คือ
หนาวหนาวอ่ะ
ด้านในนะครับนี่คือด้านใน
มีเทียนด้วยเอาเทียนเอา นี่ของพ่อ
เด็กๆบูชาดอกไม้นะครับ
สำคัญแค่ไหน เนี่ย ที่ แล้วก็ต้องติดตัวไว้ด้วย หมายถึงเรามองดูว่าจะสำคัญมหาศาลแค่ไหน
กราบพระพุทธรูปหยกขาวถ่ายรูปได้นะครับ
เดี๋ยวรอ รอก่อน ดอกไม้ค่ะ
เขาบอกว่าดูรอบของเรา
เออ ไม่ใช่ของเขา ไม่นะ เฮ้ย แม่ตะเคียนแน่นอนเลย นี่นะ ใช่ไหมพ่อ ขอช่วยเขา แม่ตะเคียนแน่นอน เนี่ย แม่จะลงไป แม่จะบอกให้หลังลง มาลูกมามากราบมาแล้วคนเก่งแล้ว มา
ดู
แม่แม่เรียนให้พ่อ เดี๋ยวของพ่อพ่อจะเรียนเอง เดี๋ยวนั่งนั่งสวดก่อนพ่อ เวียนรอบใช่ไหม เขาบอกให้เวียนรอบไหม
ไม่พระพุทธรูปหยกขาว
หืม
เดินรอบขอพร
อ๋อเดินรอบขอพรอ่ะไปอ่ะของพ่อ
ไปเดินเดินเลย
ของพ่อเดี๋ยวแม่ถือให้
อ่ะเดินรอบขอพร พระพุทธรูปหยกขาวนะครับ
สามรอบนะคะอธิษฐานด้วย ท่องนะโมตัสสะเลย อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มานั่งไหว้ตรงนี้ นั่งนั่งนั่งแล้วก็ไหว้ท่องคาถา
นะครับก็เวียนสามรอบนะครับขอพร
อ่านั่งไหว้ ท่องสามจบ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะพาท่องนะกราบสามครั้งก่อนเอาวางก่อน กราบสามครั้งลูก นะพูดตามแม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติ อธิษฐานนะครับอธิษฐานลูก ก็ถ่าย
อ่ะ
แม่แม่ลูกเป็ดกินน้ำ
อ่านะครับก็ พารับเด็กๆมารับชม ทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับนี่ที่ อ่าไก่นานาชนิดเป็ด
มันผสมกันเลยอ่ะ
หลายๆสี
โอ้นี่ไงอันนี้ผสมกัน
ไม่รู้ว่าเป็ดพันธุ์ไหนบ้างนะครับ
แบบแบบ
เลี้ยงเป็ดกับไก่อันนั้น ไก่ปลาบ่
อืม
ดูเป็ดเป็ดสีนี่นะตัวสีน้ำตาลนี่สวยจังเลย นั่นตัวสีขาวดำน้ำตาลนั่นก็สวย
ถ่ายอ่ะ
เป็ดพันธุ์อะไรอ่ะทำไมตัวมันไม่โตเลย
แม่
ตัวมันน้อยเนาะมันน่าจะพันธุ์หายาก
โอ้หุ่นไก่ตัวนั้นคืองามเลย
ไก่ลาย
นู่นนู่นนี่เนี่ยไล่ๆเนี่ย
พูด
แม่แม่ครับไก่ตัวนี้สวยนะแม่
ครับ
นู่นน่ะ
พาเด็กๆเยี่ยมชม
เออโอ้นี่นี่นี่ตัวของพี่อันนี่สวย
ไหน
นี่พ่อนี่นี่นี่
เออนี่ตัวนั่นเพื่อนนั่นตัวนั้นเห็นบ่นั่น อ่ะพาเยี่ยมชมบริเวณ รอบๆวัดนะครับ
ว้าว
รอบรอบวัดแต่ไม่ได้ใส่รองเท้า
เดินใช่
เดินธุดงค์เหมือนหลวงตาเดินรอบวัดแต่ไม่มีรองเท้า
อ่ะนี่ตัวนี้สี
เป็ดเล่นน้ำ ฮะ ให้เป็ดเล่นน้ำ เออเป็ดเล่นน้ำ อ้าวแม่มีช้างด้วย อะไร อ่านว่าอีหยัง
ไปทางไหนต่อ ไปทางนี้ออกไปทางนี้มา
ช้างตัวกากมั้งไม่รู้
เดี๋ยวจะวนรอบๆไป พาเด็กๆไปรับชม
ไปไหม
ถูกดีมั้ง
ไปครับไป
เขาสร้างอะไรกดเลย
นะครับเป็ด
ขี้
แม่
เดี๋ยวจะพาเยี่ยม
แม่
ถ่ายรูปถ่ายเร็วเร็ว
ชม
แม่ครับเป็ด
มันไม่ชัดเนาะ
เป็ดนอนหลับแม่
มาแม่จะอุ้ม
ไปเร็วเดิน
นี่ไปทางนี้
เดี๋ยวจะพาเด็กๆลงไปแล้วนะครับ
เมื่อกี้เจอเป็ดนอนหลับด้วย ว้าว ขันดีมากเลยอ่ะอยากเอาไปเลี้ยง
มีถ่ายอันไก่ให้พ่อดู
ดูไก่
ขันดีมากเลยอ่ะแม่
สวยงามนะครับไก่สวยงามนี่ไม่รู้เขาเรียกไก่อะไร นะครับนี่คือบริเวณข้างในวัดนะครับมี ไก่พันธุ์หลายๆชนิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาลงไปด้านล่างนะครับ เผื่อจะไปเจออะไรบ้างนะครับ เอา น้องอันดาเจออะไรครับ น้องอันดาเจออะไรครับ
ปลาคาร์ฟสวยมาก
ไหน
เอาดูดิ มีทั้งสีดำสีทอง
ฮะ
เนี่ย
น้องอันดาครับ
มีทั้งสีดำสีทอง
มีทั้งตัวสีดำสีทอง
ปลาคาร์ฟ
อ่ะนะครับ
แล้วก็มีปลาตัวน้อย
อันนี้ห่านห่านดำนะครับนี่
พ่อมีปลาตัวน้อยด้วยพ่อ
ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ